อันนี้เด็กๆนะคะมาไม่ทัน โอ้เขาเรียกอะไรนะ
Hot pot.
Hot pot
Hot.
อะไรนะ อะไรนะลูก
Hot the pot.
Hot the pot
Hot the pot.
Hot the pot
Hot the pot.
โอ้ย เวลากินหมูกระทะของเรานี่หมูเนื้อไก่เคียบ อันนี้เขาเอาหมูสามชั้นหั่นอย่างเดียวนะ
What? What?
Hot the pot
Okay, you go.
เออ
You said water.
นะภาษาเด็กๆให้พี่ยดา พี่ยดาตั้งใจกินนะอยู่อ่ะหนูเต็มจานเลยน่ะ
ดู ดูเอาไว้ยัง
นี่ไปดูหน้าแห้งๆนี่กินทุกอย่างเนี่ย อร่อยไหมคะ มีแค่เคี้ยวเหรอคะคุณอ่ะ
It's very yummy.
โอ้โห it's very yummy ภาษาเด็กๆคุณยายก็ไม่เข้ามานั่งด้วยนู่นหลานส่งไปให้ตักกินนั่งข้าง
I don't like One.
นอกนะคะ
But I don't like this.
เออ
นี่
อันนี้หลานน้อย ตามภาษาย่อมอีแยม
น่ะถ้าสุกกว่านี้มันจะไม่อร่อย
อะไรอ่ะ
กล้วยอบอ่ะ
อ๋อ อือหือ โอ้โห เดียดเลยนะฮะ อันนั้นอะไร
The chef.
เบคอน
เอ้ย ไอหม้ออันนี้เขากินแต่เบคอนอย่างเดียว
ใส่อะไรก็ได้ใส่หมูใส่ตับใส่เห็ด
อืม
ใส่ได้หมด
ไม่เอาค่ะยายจ๋าเจอแกงสม แซ่บกว่า <laughs> แกงส้มปลาดุกโอ้โหนัวแซ่บใส่ผักกาดดอกแคนะคะ สดมีแห้งมีแห้งบ่หิวข้าวดอกล่ำข้าวสองจานพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แซ่บจักเทียบ่หิวจักเทียพอท้องแน่น ยามกินแล้วกินได้ไส้คุณน่ะเฮ้ย คุณยาย นะ